สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ว่ามีเสียงออกจาก ตัวตัวเกียร์นะครับระหว่างเกียร์ไปหาเครื่องยนต์นะครับ อาการนี้จะดังแต๊บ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 นะครับผมเป็นจังหวะนะครับของรอบเครื่องนะครับ ก็มาจากเหตุใดอันนี้คือเป็นไฟวินนะครับ
เป็นงัวเลย
บางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมมันดังได้นะครับ
ดึงที่ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
นี่นะครับสามันจะดังประมาณนี้นะครับนี่เป็นรอยมีดเป็นรอยใบมีดนะครับนี่ช่วงนี้นะครับเป็นแถบๆยาวๆอย่างนี้ ก็บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ยังไม่ห่างทำไมมันดังได้ เวลารอบเครื่องรถวิ่งนะครับมันจะขยายนะครับเหล็กมันจะขยายเองนะครับแล้วก็จะทำให้มีเสียงดังนะครับ ตับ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 นะครับประมาณเนี้ย นี่ผมก็ มาทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนพวกโอลิงออกด้วยเพราะว่า เวลาเราเปลี่ยนนะครับถ้าเราจะเอาพวกซีลโอลิงเพลา ตัวเดิมมันก็เสี่ยงนะครับ เดี๋ยวก็ มาเสียเวลายกขึ้นยกลงอีกนะครับ ทำแล้วเปลี่ยนซีลโอลิงทีเดียวเลยนะครับนี่ นะครับ มาจากพัทยาเมื่อวานนี้ก็มาทำเลยนะครับ นี่เราไม่ใช่ ฝั่งนี้มันท่านสนิทดีเลยฝั่งนี้ไม่ได้ทำนี่วะ
ทำนี่
เนี่ย ซีนซีนตัวนี้นี่ มันต้องซีนหรอวะ ฝั่งนี้
ทำนี่นะ
ไม่ได้ทำนั่นเนาะ นี่เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับกันน้ำมัน นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมานานขนาดไหนนะครับกลัวมันฉีกมันขาดนะครับน้ำมันออกนะครับ ใส่ของใหม่ไปเลยนะครับ นะครับมันอยู่ด้านในนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมเปลี่ยนไฟวินนะครับนี่นะครับตัว อันนี้เราเปลี่ยนเป็นของเชียงกงนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมาทำการเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยนะครับอันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำตามด้วยเลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ขั้นตอน สุดท้ายนะครับก็มีเพิ่มเติมมามีเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ปกติมันยังไม่เสียนะครับไม่ยังไม่เสียแต่ว่า เอาความชัวร์นะครับ ก็มีปั๊มน้ำด้วยนะครับ ของเอซินนะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับ ก็มันไม่ได้เสียนะก็ถามเจ้าของรถพอดี อยากได้แบบ ใหม่เลยนะฮะเริ่มต้นที่ที่ที่ ชุดชุดใหม่เลยนะครับผมก็จะได้แบบสบายใจไปเลยนะ อันนี้เป็นของเอซินครับ พร้อมลูกยาง แล้วก็ท่อน้ำนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปดัดแปลงดัดสภาพตรงรุ่นเลยนะครับ บางคันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ ที่อันนี้อันนี้ลูกค้าเขาใส่เองนะครับ รายการนะครับก็มีท่อน้ำด้วยนะครับ อันนี้เป็นสองช่องนะครับมันจะมีแบบช่องเดียวกับสองช่องนะครับ นี่นะครับอันนี้สองช่องเลย นะครับแล้วก็การดูหม้อน้ำฝาหม้อน้ำแท้นะครับจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เวลาไปซื้อหม้อฝาหม้อน้ำนะครับถ้าของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้โอลิง โอลิงข้อเพาข้อเหวี่ยง นี่ครับ ตอนนี้จะให้ดูฝาหม้อน้ำแท้เป็นยังไงนะครับ ของถูกนี่ก็จะประมาณร้อย ร้อยหนึ่งเนาะช่างนิว ของเทียมจะบาท ฮะ แต่ของเทียมแปดสิบบาทอันนี้อันนี้สองร้อยกว่านะครับนี่ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ โลโก้เป็นอย่างนี้เลยนะ ท่านที่ดูคลิปอยู่ก็ จำไว้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะอันนี้คือฝาหม้อน้ำแท้เลยนะครับเดิมมาจากตัวรถจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเป็นของถูกๆมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งส่วนมากมันจะไม่ค่อยดักน้ำนะครับ มันจะไม่ค่อยดักน้ำ มีแต่ของงานแท้หมดเลยนะครับนี่อันนี้ก็เดนโซ่นะครับนี่ของเดนโซ่เลย นะครับงานแท้หมดเลยนะครับ ขับขี่ปลอดภัย นี่ก็เปลี่ยนเฟืองไฟวินนะครับตัวนั้นไฟวินนะครับเปลี่ยนแล้ว ก็เป็นต่อไปก็น้ำมันเครื่องแล้วก็พวกนี้รายการนี้จบนะครับ ฮอตฮอตขั้นตอนแต่ละทางนิ้วตอนนี้ ประกอบเกียร์บ่ ทั้งวันเลยนะครับ นะครับ ก็พวกท่อยางนี้เราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม ก็เป็นบางเจ้านะครับบางเจ้าที่สั่งมาพวกผมก็ทำให้บางเจ้าซื้อมาจะเอาอย่างหมดทุกอย่างก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า กำไรมันมีจำกัดนะฮะในในการทำรถนะครับผม นะครับ นะครับก็ เราเปลี่ยนชุดนี้ก็เป็นท่อยางใหม่เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ของแท้ของแท้นะครับ นี่นะครับ ชุดมันเลยนะครับนี่ ไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องตัดงอนะครับ ครับ ของบางโก้ของพี่บางโก้ก็จัดชุดนี้เหมือนกันนะครับผมนะไปถึงบ้านเดี๋ยวก็ อ่า จะทำให้อันนี้เป็นของลูกค้าโคราชนะครับผม เช็คบำรุงหลังการขายนะครับ นะครับ พี่น้องท่านใด อ่าจะซ่อมบำรุงรถก็โทรมานะครับ จะเปลี่ยนอะไรก็โทรมานะฮะใกล้ไกลไปหมดนะครับ อย่าไกล ไกลเกินก็ไป ในละแวกแถวนี้ก็ไปได้นะครับ ไกลเกินก็โอ้นะครับค่าน้ำมันกินหมดพอดี นะครับ มีอาการนะครับ ผมก็เฟืองไฟวินมันร้าวนะครับ ผมนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับ นี่ครับร้าวอาการมันจะเสียงดังเต๊บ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 เป็นไม่ไม่ใช่ตลอดนะฮะนานๆนานๆ ช่วงช่วง รอบเครื่องเบาๆนะครับผมเต๊บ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 นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะเป็นรอยบาดอย่างนี้นะครับผม นะครับมันก็ดังได้นะเต๊บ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 นะครับ ไฟวินนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ครับอยู่บ้านลูกค้านะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ